โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีคำไม่สุภาพและ โปรดใช้ อะไรวะ จักรยานในการ จักรยานในการรับชมนะฮะ ก็ถ้ามีคำไม่สุภาพอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม
เฮ้ยเปิดไมค์อ่ะสี่คน
ไป ไปไป
เบอร์สี่เบอร์สี่จะมา
เอาหุ่นนี่แรงใช่ไหม
เฮ้ยเน็ตกูปิง เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเก็บไว้หมดเลย ไอ้ชุบได้ชุบ ได้ผมรอชุบได้ พี่นะ
First blood.
ไม่เป็นไร โอกาสหน้ายังมีใหม่
เชี่ยแคนเดียวกันหมดเลยอ่ะ
มีเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวจะค่อยตบให้
นี่แบบแคนเดียวกันหมดเลย
เราตบแค่เดียวให้หมดแล้วก็
ยังไงแค่ เข้าไปสั่งข้าวแบบนึง
แบกด้วยเอา
เออ เน็ตกูหมด เออไอ้เหี้ยเก่งๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนมาข้าง หาย เอาถอยถอยถอยมีคนมาแล้วค่ะ
เออมัน
มีคนมานะด้านหน้า น็อก
ล็อก ล็อกเหมือนกัน
Double kill.
ตาย เดี๋ยวช่วย
ไอ้เหี้ยแม่งโดนหัวทั้งสองตัวแล้วแม่งเสือกไม่ตายโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
มันยิงแน่เลยแล้ว อุ้ยอุ้ยโดนยิงอุ้ย
ขอโทษ
พี่นัทไอ้พี่นัท ตัวแล้วกู ไม่ตึงแล้วเนี่ยไม่ได้นอนในบ้านนั้น เล่นข้างนอกมัน
First blood.
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ยเยอะ
Double kill.
อ้าว กูบนสองตัว ป๊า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 เล่นโคตรสวยเลยเว้ยไอ้เหี้ย พี่นัทแม่ง
อะไรครับอะไร
เลขโคตรสวยแต่ละคนเลขโคตรสวยมาดูเลขกูเหี้ย
ทำไมอ่ะ
สวย
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
ตัวอะไรโอ้ยยายดูแม่ก่อน สวยอะทำไมโหเออก็แม่มีลูกแบบสวยก็เลยต้องทำใจอ่านหมาใช่ปะ
First blood.
โอ้ย
เฮ้ยทำไมพี่เห็นคน เนี่ยกูเป็นที่อะไรอีก
พี่นัท ป๊าป๊ามันอยู่บ้านหลังนั้น
Double kill.
เจ๊ป๊าป๊ากูตึงจัดอะเออ
เน็ตวาร์ปวะที่หมาย
ไม่อิน แม่กูลอง สไนจะเล่นพี่นัทซื้อสไนให้หน่อยบอกเลย
เน็ตพี่วาร์ปไม่มีอ่ะตังค์ไม่พอตังค์หมด
โอ้ย ว้าวแม่ง แก่แล้วคนแก่เล่นกับคนแก่ เอ้าคนแก่ผู้หญิง เฮ้ยป๊าป๊ากูตาย ก็มา
First blood.
อ่ะเสือกครับไม่ได้เสือกครับเออ ก็ของคนตาย
โอ้ยมันมาซับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าซับอย่าซับลูกหลาน
เหี้ยหลัง ห่วยหลัง
ไม่เป็นไรโอกาสได้ชีวิตใหม่
รัก แม่มึงกะ เฮ้ยขอคิดคู่หนึ่ง ค่ะ เอาแม่งไม่มีใครซื้อคิดคู่กูเลยดี ต้องคิดเดี่ยว ระเบิด โอ้ยเหี้ยหลังมา เออ
First blood.
มีทนาย ถ้าไม่ชนะนะ เพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อนพี่นะ
ไปช่วยผือดูก่อนดิ
Double kill.
โอ้โห
เอาไประเบิด
เข้าในบ้านแล้วนะ
Double kill.
เอ อ ไม่ใช่มันติดเกมแล้วเหรอ พี่นะพี่นะนี่คู่แต่งงานยัง พี่นะนี่คู่แต่งงานยังไอที่อุ้ม
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว ไม่แต่ง
ไม่เอาปล่อยเขาแต่งกับคนอื่นเถอะ มืดชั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 ด เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บมาก
เจ้ากู ชัปเปอร์
ด้านล่างเจ็บมากด้านล่างเจ็บเจ็บมากยิงหน่อย สวย
โอ้ย โอ้ย
First blood.
ไม่ไหวแล้วนะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แป๊บนึงปั๊มยาอยู่
เฮ้ยพี่นัท
เดี๋ยวดิปั๊มยาอยู่
เฮ้ย ยี่ป่ามาช่วยเพื่อน
ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า
Double kill.
ป๊าป๊า ป๊าป๊ามันอยู่โยนระเบิดมานี่ตายคู่เลยนะเนี่ยอันน่ะ ไปสั่งกับข้าวรอ ไป
โอ้โหมันเจ็บมากโดนหัวทั้งนั้นเลย
Triple kill. Double kill. Ace.
อื้อหือโดนตีเกมได้ไงอะ
ก็โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบคลิปด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม <laughs> ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยใน YouTube ผมเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ดูกันจนจบทุกคนนะครับ โอเคครับ